สวัสดีเช้าวันพุธที่สดใสนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันที่หน้างานไทยบริดจ์เช่นเคย หน้างานนี้ก็เป็นภารกิจซ่อมแซมและปรับปรุงสะพานเหล็กที่ชำรุดแผนงานก็คือขุดตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นฐานรองสะพานออก ซึ่งเมื่อวานก็ทำการขุดและก็ยกออกเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเป็นการขุดเลนที่อยู่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์ที่เรายกออกไปก็จะขุดแล้วก็ขนไปทิ้งก่อนขุดเลนออกตอนนี้ผมก็กำลังปั้นคันเพื่อที่จะให้หน้างานตรงที่จะขุดเลนออกแห้งก็มีอุปสรรคในการทำงานนะครับก็คือคันที่ปั้นก็อยู่ในลักษณะเดิมแต่ว่าน้ำก็ยังสามารถซึมผ่านเข้ามาได้เนื่องจากดินเป็นดินทรายยิ่งขุดลึกลงมากเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งผุดออกมามากเท่านั้นน้ำที่เห็นก็คือจะไหลมาจากตัวเมืองจูบ้านะครับก็คือไหลมาจากด้านนอกท้อมปิ้งไหลผ่านตัวทอมปิ้งแล้วก็ออกไปทางสนามบินตอนนี้ผมก็พักลงมาดื่มน้ำแล้วก็ให้จาตี้ขึ้นไปขับแทนนะครับแล้วก็สังเกตไหมครับมีกองเชียร์คอยให้กำลังใจเพียบเลยครับเด็กน้อยที่อยู่นอกทอมปิ้งครับหลังจากตักเลนเต็มสิบล้อก็เอาไปดัมทิ้งในจุดที่กำหนดขากลับก็ให้พี่ตี้แวะเอาลูกรังที่หน้างานสนามบินกลับมาด้วยนะครับเพื่อจะใช้บดอัดทำฐานสะพานก่อนที่จะวางตู้คอนเทนเนอร์ครับหลังจากดัมลูกรังเสร็จก็แคะกระบะให้พี่ตี้ไปให้สะอาดตอนนี้ก็ตักเลนใส่สิบล้อประมาณสองคันแล้วนะครับก็เป็นรูปร่างอย่างที่เห็นตอนนี้ก็รอสิบล้อมาแล้วก็ทำการตักต่อเนื่องครับการตักเลนใส่สิบล้อแบบนี้ก็ควรที่จะใช้ดินแห้งปิดฝาท้ายก่อนแล้วค่อยตักเลนใส่นะครับเพื่อไม่ให้ฝาท้ายระเบิดขั้นตอนต่อไปก็จะยกประตูสะพานยกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็จะยกสะพานเพื่อที่จะทำการขุดลอกร่องน้ำให้ลึกขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำขังในบริเวณที่จะทำงานเพราะว่าเราขุดลงลึกน้ำยิ่งออกเยอะต่อให้เราใช้ลูกรังถมลงไปก็จะทำให้ลูกรังเละรับน้ำหนักไม่ได้อยู่ดีครับฉะนั้นตามหลักวิศวกะแล้วต้องทำให้หน้างานแห้งแล้วค่อยเอาลูกรังลงปรับพื้นแล้วค่อยบดอัดครับหลังจากยกตู้และสะพานออกเสร็จก็จะมีพื้นที่ยืนของรถโกยตักนะครับก็จะใช้รถโกยตักตักทรายแล้วก็เหวี่ยงขึ้นริมตลิ่งแบบนี้เลยก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้หน้างานแห้งและแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วครับน็อตยึดสลักปุ้งกี่ขาดครับซึ่งเป็นจุดที่ขาดเมื่อวานเลยจุดเดียวกันเลยน็อตที่ใช้ล็อกสลักก็เป็นน็อตขนาดเบอร์สามสิบเลยนะครับไม่ใช่น็อตเล็กๆนะครับแต่ก็ยังขาดได้ตอนนี้พี่วิทย์และก็พี่ตี้ก็กำลังทำการแก้ไขงานซ่อมเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ไม่ต้องถึงมือช่างนะครับเราสามารถทำเองได้ขอแค่มีอะไรหลังจากซ่อมเสร็จก็ทำการขุดลอกกันต่อเลยนะครับตอนนี้ก็ให้พี่ตี้ขึ้นไปขับเพื่อสลับให้ผมลงมาพักแล้วก็ดื่มน้ำครับงานที่ทำอยู่เหมือนจะเป็นงานเล็กๆนะครับแต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่เราคิดตอนมาสำรวจหน้างานตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นงานหมูหมูครับน่าจะไม่ยากตอนนี้เริ่มจะไม่กินหมูแล้วครับเริ่มจะกินกระดูกแทนแล้วแต่ก็ยังว่าครับต่อให้งานยากแค่ไหนก็ไม่เกินความสามารถทหารไทยแน่นอนตอนนี้ก็เหลือเวลาในการปฏิบัติภารกิจอีกประมาณสองสัปดาห์กว่าๆครับขั้นตอนนี้ก็จะขุดดินเพื่อเปิดร่องน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลิกงานนะครับงานไม่เร่งครับแต่ผู้กองก็ยืนดูไม่ห่างเลยครับความคืบหน้าของหน้างานวันนี้ สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ภารกิจของหน้างานวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ